สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านนะพี่น้องมารับคุณแม่ไปตรวจสุขภาพนะไปตรวจมะเร็งปากมดลูกที่โรงพยาบาลมะเร็งอุบลนะคะอ่าคือปกติหมอนัดอ่าทุกหกเดือนนะคะ แต่ว่าไปรอบรอบมหันวันที่สิบเก้ามหันเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ตรวจคุณหมอติดเคสผ่าตัดด่วนก็เลยได้เลื่อนมาเป็นมื้อนี้นะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกตุลานะคะก็เลยไปตรวจกลับมาแล้วนะพี่น้องไปแต่ประมาณ แปดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าไปฮอดผุนเจ้าโมงกับตรวจจามานะตอนนี้เป็นบ่ายบ่ายประมาณบ่ายสองนะคะพี่น้องฮอดบ้านแล้วนะคะ รถก็ก็เพิ่งดับนะคะ คุณพ่อกำลังอ่าใส่เบ็ดเอาอ่อนปลานะคะมาอันปิ้งปลากับตำบักหุ่งเฮิมมาสั่นเพิ่นว่านะคะ อ่าคุณแม่เพิ่นกำลังสิย่ำบักหุ่งโน่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ของท้องไร่ท้องนานะคะว่าสิเป็นแนวใดเดี๋ยวสิพามาเบิ่งลูกไส้ทุเรียนไอ้ทุเรียนเน่านะคะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งทุเรียนเน่านะคะโอเคจ้า ทำอะไรกันนี่
ห้องกอดลูก
แม่กับลูก
คิดหา
ปลาคือตัวใหญ่ค่ะเตะ ซ้ำกันเลย
เดี๋ยวให้กล้องสิ
เออ
ไม่ออกมา
วันนี้หนูไม่เล่นนะเพราะอากาศมันเย็นนะคะ
เอียขี้ตามจะเสือ
ไปแล่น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 
บ่เมื่อยแล้ว
ตัวใหญ่ค่ะละ
อืมขี้ตามจะเสือเขา
อุ้ย
เรียน
ไปเร็วแล่น พุ่นพ่อเข้าได้ยังพุ่นพุ่นพุ่น
อุ้ยเอามันมาไป หัว
<laughs> ไม่ขาบนก
เดี๋ยวดิ
อันนี้นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะ อันคุณพ่อนี่มักนกนะ
อืม
โอ้ คือแค่แท้
แค่มัดถูกไหม
นกไม่บ่นี่
อืม ลง
อันนี้ไปเนี่ยเขายังก็
ลงเผือก
ไปตอนตอนมาได้บ่เตียงคือซื้อไหม
บัวลูกลูกผสม
อืม
ลูกผสมนี่ ตัวนี้มันแค่
เออเอาแต่ซาลาเปาลงมาให้พ่อหน่อยเด้อ นกจักตัวนี่พ่อเบิดเฮือนนี่
บ่หลายดอก เศร้าตัว
โอ้ บ่หลายเศร้าตัวพะนะ อันก็เป็นน้องสระนะคะที่เคยมาพี่น้องอาจจะเคยเห็นนะคะอันนี้ยางนะคะพี่น้องยาง น้องชายนุชเป็นคนกรีดยางนะคะเบิ่งสาพี่น้องสาตัวนี้ประมาณ จักเมตรวะหลายเมตรอยู่ ใหญ่มากเขาพี่น้องเขาเขา เขาบ่ทันนั่นนั่นถอบ่ทันหยังดอกพี่น้อง พูดจะปลายางนะคะปลายางแล้วก็แดนนั่นแดนปลาสะเอ้าผุนผุน เพิ่นเรียนอยู่น้ำผุนพี่น้อง
เขาบอกภาษา
บอกปลาเขาเอิ้นปลาหยังเตี้ย
ปลาชุ่ม
ปลาซุ่มซ่อน <laughs> เอาเขาบ้านเขาเอิ้นปลาสาเนาะ ให้หยังกันน่ะ
มันพยอกไก่ เรียน
ไอ้เต้าอ้วน
มันพยอกไก่ไก่มันมันอยู่ห่างกัน
นี่บ่ เอาไก่หยังนี่พ่อ คุณพ่ออู้เพิ่นผูกเปไว้เพิ่นเด้ ใต้ห่มบักม่วง อ่าอันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะหม่องพุ่นไก่ง่วงนะคะพี่น้องเลี้ยงไก่ง่วง อันนี้ก็รถคุณพ่อรถเกี่ยวหญ้ารถไปทำงานนะคะ อันนี้ก็ของง่วงคือเก่าเลยพี่น้อง ของง่วงคือเก่านะ พูดเล่นน้ำกลนไปแล้ว เล่นน้ำกลนแม่เพิ่น
นั่งลงเร็วๆ
เธอพามันเลยมาพี่พา
เอาเอาของมาหน่อยเรียน
ทุเรียน ใส่แม่เฮาใส่แม่เฮาใส่ โอ้ยโดดขึ้นคุยแล้วพี่น้องเอ้ยไม่เอา
บอกเรียนเอา เรียนนั่งลง
อันนี้ทุเรียนเน่าอันนี้อะไรเน่า
คนสวย
เย้ยคนสวย
มามา
ได้ปลาจักตัวเหรอเตี้ย
มาแม่
โอ้ยมาหาลูกเขา
โอ้ มันเดียวพูดเอียตูดมันคู่ดีดี
บ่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  ทุเรียนกินยังเนาะบัดเนาะ ไปแล้วไปแล้วแม่เอิ้นแม่เอิ้น กล้วยทอด ผมกินกล้วยทอด
นั่งลง
กินหอดบักลำไยกินบัสุยางอีหลี
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
สองสามมื้อนี่บ่ลงน้องสานะพี่น้องเพราะว่า อันอากาศมันเย็นแห้งลมพออยู่นั่นต้องลมแท้แน่นอนแห้งหนาวเพราะยามนี้ อันนี้เป็นฟาร์มเป็ดอุ้ยลาบเป็ดด้วยเนาะ เอาก็หยิบถาปีใหม่นั่นไหน พี่ถาปีใหม่ เบิ่งเป็ดพี่น้องผู้ใดมาสิลาบเป็ดสู่กินเด้อ ถ้าใครมาจะลาบเป็ดสู่กินนะคะเบิ่งติล่ะ มีหอดใจทั้งเป็ดพี่น้อง อันนี้นาข้าวนะคะ อุ้ยลมดีขนาด ลมดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นสิทายป่าให้เบิ่งนะคะพี่น้องว่าเฮาได้ป่ายังไงเฮาได้นะพี่น้อง แบบตะมุตะมีแบบน่ารัก
นี่นี่มันสุกแล้วครับตัวนี้
อันนี้สุกแล้วอันนี้กำลังปิ้งย่างนะคะ ปิ้งย่างคุณพ่อใส่เบ็ดอยู่ เบิ่งสิพาน้องกดเราไป พ่อมายังน่ะ เบิ่งสุภาพพยายามเปลี่ยน โอ้ยแหงเจ็บขาพี่น้องเอ้ย สมัยตะกี้นุสี่ร้อยน้ำแถวนี้พี่น้อง ตะกี้บ่ได้เป็นสาใหญ่ปานนี้นะคะ ตะกี้สาแบบน้อยๆ มาเจอคนนี้ปกติ โอ้นี่เบสว่าท่านถือกนะคะพี่น้อง ยังไม่ถูกนะคะ ปิ้งปลาปิ้งปลาพี่น้องนะคะได้ปิ้งปลา แล้วก็ตำบักหุ่งเฮือมีสองอย่างเพราะว่าแม่เราบ่ได้ได้กินไว้นะเพราะว่า
ก็มาน้ำกันเนาะมาพร้อมกัน
เพราะว่าไปธุระไปหาหมอก็เลยบ่ได้เห็นได้กินไว้มื้อเช้านี้คุณพ่อพ่อเจ้าได้กินมื้อเช้านี้ หมุนบ่กินแล้วอาจารย์ เช้าเขียวหิวข้าวได้เลยอืม
เออกินซ้ำนั่นลูกกินซ้ำมันมีซะก่อน
แต่บ่ ถ่ายคลิปอีหยังนั่น
ไว้ตั้งท่าเนาะ
ถ่ายคลิปอะไรน่ะบอกหน่อยสิ
มื้อหน้าว่างจะมาย่างไก่สู่กิน
ถ่ายคลิปด่าแฟน
ฮะ
ถ่ายคลิปด่าแฟน
ด่าแฟนทำไมอ่ะ
แฟนกินแต่เหล้า
แฟนน่ารักก็ด้
อืมบ่ไหวกินแต่เหล้าบ่ไหว
โบ
คาดเมียนอืมความจริง ความจริง
ยังมาบอกเออเจ้าสิไปเบิ่งใส่เสื้อว่าหยัง
เอาฉันบอกอีหลีนี่เด็ กำลังสิพิมพ์มันเนี่ย
โอ้ยพี่มาหยังอะ
รีวิวแฟนเมา
แกงดีดี
ว่าได้แกงจริงๆ
เธอบอกพื้นฉันคนสิเบิ่งเดี๋ยวบัด
บัว ฉันถ่ายคลิปกับเธอว่ามีคนเบิ่งฉันเลย
เนาะ
คนเบิ่งฉันเป็นพ่อหาหน่อย
เออ
ฉันห่องฉันแต่ถ้าฉันถ่ายคลิปกับเพื่อนคนเบิ่งหลาย
เอ้าก็ธรรมดาเลยเนาะ
เพราะว่าก็เจ้ามักฉันเวลาฉันด่าเธอ เพราะว่าเป็นความจริง
<laughs>
ถ้าไม่ใช่ความจริงนุชจะไม่เถียง
โอเคพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บหลาย
นั่นเห็นว่า เห็นว่า ขนาดไลฟ์สด
เธออยู่เผาอย่างฉันนี่
ไม่ได้เผาขนาดไลฟ์สดฉันบอกความจริง เธอจะเถียงฉันกลับมา ถ้าว่าเป็นความจริงเธอจะเงียบ อันนี้มันเป็นความจริงเธอเถียงกลับมาปุ๊บ
น้ำมันปากที่จะมาเบา
เอฟ ซี มักฉันบอกเลย
อืม
ฉันบอกเลยความจริง
แซ่บบ่
ฉันไม่ได้แกล้งเธอถาม เอฟ ซีเพิ่นมั้ง
คือยังไม่ได้กินข้าวนี่ล่ะ
เบิดมือ
นอนจะว่าแน่
นอน ก็ไปไหนก็จะไปนอนอีก
เงินหลายสอบเต้นนะหนูมื้อแรง
ก็จะชอบท้องชั่วโมงก็ไม่แห้ง
ตอนเย็นก็ซ้อมเต้นปกตินะจ๊ะเพราะว่าบอสนัดซ้อมตอนเย็นนะคะมาเติมพลังแล้วก็สิกลับไปนะจ๊ะ แต่เสียไปรีพี่น้องเธอเธอ
บอดอยู่มาใหม่แล้วเนี่ย
มึงเสียมึงพี่น้อง ปลานี่ปลาจากหน้านะคะจากหน้า
ปลาจากสระ
จากสาจากให้หน้า
เป็นอากาศ
อุ้ยบางทีล่ะ เด้อโอ้ยโฟกัสก่อน โอ้ยเนื้อปลาเน้นๆนะคะคุยตำบักหุ่งเฮือมอยู่ยั่วนะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวหนูขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
แท้แดมตอนนี้ก็ขึ้นบนรถแล้วนะคะ
กำลังกลับบ้านนะโอ้ยพุงเรียกพุงก่อน
เยี่ยมอยู่บ่วันนี้ อิ่มอยู่บอ
อิ่มมากอิ่มอิ่มอิ่มกินตำบักหุ่งเฮิม
อันนี้คือ อันนี้คือมาแบบอะไรตั้งใจมานะมาแบบฝ่าเพราะว่าตัวนี้ก็ต้องกลับไปซ้อมนะคะพี่นุชก็ต้องกลับไปทำงานทำโปสเตอร์ให้บอสนะคะ
ก็ปิ้งปลา
ต่างคนต่างมีงานนะคะพี่น้องคะก็จะแบบว่า ทำงานคนละแบบกันนะคะพี่นุชเพิ่นก็จะใส่สมองนิดนึงตัวนี้ก็จะใส่ร่างกายเป็นหลักนะคะเพิ่นก็เรื่องกินหลายๆเพราะว่า ได้พุ่งได้ใส่จะได้ไปเรียกสมองจะบ่ได้จังจะได้คิดงานออก โอ้คือเงียบแท้
กำลังกดดันกับทาง
กำลังกดเดินกับทางเพราะว่าตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านพักนะคะทุกคนค่ะ มาหา ทุเรียนนะคะแล้วก็มากินข้าวนะกินข้าวเที่ยงข้าวแลง ข้าวเช้าห่มกันตัวเล็กกินคาบเดี๋ยวพี่นุ่นนี่กินสองคาบแล้วสามคาบแล้วนะคะ
กินสองเทื่อมื้อนี้นะ
ซาลาเปาเบอร์สามลูก
อุ้ยซาลาเปากินหน่วยหนึงก่อนขึ้นรถบังหัน
<laughs> ยืนกินกันหน่วยนึงดูสิ
ยืนกินตอนไหน
ยืนกินก็อยู่ก่อนตอนอยู่กับแม่น่ะ
บ่ได้กินเขาบ่ได้กินซาลาเปามื้อนี้
เนี่ยว่า
อีหลีฉันบ่ได้กินซาลาเปาเธอ
เดี๋ยวว่า ตอนนี้ก็เดินทางนะคะทุกคนค่ะ
ฉันไปเผาหลายอย่างให้แม่ฉันฟัง
ว้าย ตะกี้ฉันมากล่าวบอกเด้แต่แต่เมื่อเธอจมให้ฉันฟังฉันก็กล่าวบอกเลย เธอเผาเธอหมดทุกอย่างเลยเธอเห็นยังว่าฉันจะบอกสู่ยายนางฟังยายนางด่าเธอวันนี้ ว่าสลิหัวลูกสาวแล้วเป็นจังซี่
เป็นคนดีไงล่ะ
คนดีไงมึงเจอเป็นคนดีแค่ไหนมึงก็โดนกูเผาอยู่ดีอีอ้วนอุ้ย ที่รักเธอก็ต้องถือเขาเผาอยู่ดี
ฉันก็อยู่พอเธอกัน ฉันไปบ้านเธอนี่เจอกันโลด
เชิญ โอ้ ยแม่ฉันหูนิสัยฉันดีอยู่ฉัน
บอกว่าฮู้บางอย่างแล้วก็บ่ฮู้
ฉันมักซิกนิกคืออย่างในตัว ฉันมักซิกนิกคืออย่างนี้ ว่าฉันกับเธอทำงานคนละสไตล์กัน เธอต้องเอาใจฉันหลายๆ
เอาใจหลายๆเลยอ่ะเมื่อคืนเจาะ
มันขึ้นก่อนยัง
หายแล้ว
หายแล้วบ่ หายตัวฉันหายจะตาฉันสูงเบิ่งได้ละอ้วนเบิ่งดอลลี่อาชิเตอร์เธอก็ได้เบิ่งดอลลี่อาชิเตอร์นะ
เป็นบ้า ให้เงินเมียเขาบอกว่าจะได้เจริญเจริญก็ให้แล้วพี่น้อง
หายเงินจะได้เจริญเจริญ
อีหลี
หายเงินแฟนจะเจริญเจริญ
เมื่อนี้สิเป็นไปจิตน้ำชากับหมู่ก็สิอ่า มีหนึ่งนะฟึบนับ เรียนให้เลย
บ่เอาเรียนไม่ได้เรียนเรียนหลายแล้ว
เอาแบ่ง แบ่ง เอาแบ่งยี่สิบ
บ่เอาแบงค์ยี่สิบ
เอาแบ่งร้อย
บ่เอาแบงค์ร้อย
เอาแบ่งร้อย
แบงค์เท่า
เออแบ่งเท่ากันได้โอเค
สามสี่ใบห้าหกใบ
เออเมื่อคืนคือสิไปกดมากคือสิมานับให้ โอเคบ่
บ่บ่เอาบ่อยากได้เงิน
โอ้ขั้นดากขั้นตูด
น่ะเปลี่ยนเรื่องละ โอเคค่ะ
ตูดขั้นตูดขั้นตูด
คลิปนี้ก็เป็นคลิปมากินข้าวที่บ้านสวนนะคะ
หวี ฉันก็พุ่งหลายแท้อีแบบอิ่มเลย
โอ้ยอย่าบ่พูดหลายทุนสี่นางตั้งแต่บ่ายสองจนหอดสี่โมงนางกินข้าว บักโดนหนึ่งเธอกินนะฉันกินข้าวเดี๋ยวฉันก็อิ่มแล้ว นะคะ
เธอกินปลามันบ่หลายตัวนึงเด้อ
ฉันเบิดสองโตหนึ่ง
ฉันก็เบิดสองตัว
เธอเบิดถามคน
สอง
เธอกินน้ำเด้อนั่นเดี๋ยวอ้วน
ตัวที่สามตัวที่สามกินน้ำกัน
ฉันบ่ได้กินตัวที่สามเด้อฉันกินนิดเดียวหนึ่งเธอนั่นน่ะกินโตบักใหญ่หนึ่ง
อื ม โอเคฉันกินก็ได้
โอเคค่ะ
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่ามากินข้าวนะคะ กินข้าวนะคะมาพักผ่อนมาบรรยากาศโคตรดีพี่น้องแบบดี feel แบบลมพัดอุ้ยก็เลยชอบบรรยากาศแบบแบบนอนในเปลตุ่มผ้าห่มมึงสินะ
และ
บรรยากาศมันเลิศมากพักผ่อนสมองบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ให้ตัวเล็ก Channel ด้วยนะคะ
เลยสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามนุชซี่ Channel ด้วยนะคะ
นุชซี่ชาแนลนะพี่น้อง
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ